โอ้โฮ ทำไมน่ากินขนาดนี้แล้วเนี่ย
อืม
ข้าวมันเสือพ่นไฟและไข่ดองข้างบน
อืม
เสิร์ฟพร้อมน้ำซุปนี่เลย
อร่อยนะหอม
แล้วอันนี้
หอมขิง
กะเพราไข่ ยู เอฟ โอ สุดยอดเลยอ่ะ
อ่า ใช่อร่อยเลยรสเข้ม
ดูดิมีแยกไข่แดงมาอย่างนี้ด้วย
อืมนี่
แล้วก็มีเกาเหลาด้วยอ่ะ โอ้ น่ากินจังเลย เอาแม่ชิมนี่เป็นไงมั่ง
มาเดี๋ยวจะชิมให้ดู
โอ้ นี่ เป็นไง
อืม
คนดัดฟันก็กินได้
อร่อยไม่เหนียว
นุ่มเลยนะ
ใช่
อืม รสชาติแบบพริก พริกขั่วเลยนะ พริกเผาไหม รสชาติแบบออกพริกเผาหน่อยไหม ดูมันดำๆ
ไม่ก็คือเหมือนเขาผัดแห้งๆรสเข้มๆอร่อยดี
โอ้โห น่ากินจังเลย
อืม
นี่ดูอันนี้ของพ่อดีกว่า ข้าวมันเนื้อเสือร้องไห้ เสือปิด เสือพ่นไฟพูดผิด โอ้โห ราดน้ำจิ้มหน่อย โอ้โห ขอไข่แดงแล้ว โอ้ย โอ้โห อย่างนี้เลยเหรอ อืม ไม่อยาก ยังไงเนี่ย ตัดให้หน่อย ตัดให้หน่อย
อืมนั่นนั่น
โอ้โห เนื้อชิ้น น่ากินมากอ่ะ ยากละ ยากละ เริ่มเละละ โอ้โห โอ้โห
นี่
โห โห อ่ะ งั้นมันบรรทุกขึ้นมาเลยแล้วกัน
นั่นน่ะสิกำลังจะบอกว่าบรรทุกขึ้นมาเลย
บรรทุกขึ้นมาเลย บรรทุกขึ้นมาเลย โอ้โหเป็นไงล่ะ
อ่า
กลับกล้องกลับกล้อง
นี่เลย
กลับกล้อง ว้าฮ่าฮ่า โอ้โห สุดยอด
เนี่ย
อืม ชอบมากเลย
ข้าวมันหอมเลยนะหอมขิง
หอมเลย อืม ดีมากเลย อืม
ข้าวไข่ขาวอร่อย
อืม ร้านนี้ ร้านนี้ เน้นเนื้อมากินกันเองนะครับ